สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมสูตรรักษาสิวนะคะ สิวผดสิวอักเสบสิวหัวดำสิวต่างๆเลยนะคะในสูตรนี้จะพามาทำจะพาทำสูตรซอฟต์ๆสูตรที่ว่าไม่แรงเกินไปนะคะก็จะมีหลายสูตรที่แตกต่างกันไปนะคะ จากส่วนผสมตัวนี้เนาะจะพาทำสูตรที่มันไม่ค่อยแรงมากนะคะจะพาทำสูตรที่มันอ่อนๆหน่อยนะคะวันนี้ โอเคนะคะก่อนที่เราจะไปดูวิธีทำและส่วนผสมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะส่วนผสมหลักของเราตัวแรกคือกระเทียมนะคะกระเทียมที่เราทำกับข้าวธรรมดานี่แหละค่ะใช้กระเทียมแบบไหนก็ได้นะคะที่เรามีในครัวเรือนของเราเลยนะคะในส่วนของกระเทียมเขาก็จะช่วยรักษาสิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะบางสูตรเขาก็จะเอากระเทียมไปบดบดไปตำหรือว่าไปบดไปตำให้มันละเอียดแล้วก็ไปทาไปแปะตรงสิวนะคะส่วนตัวว่ามันมันมันจะแรงเกินไปค่ะสำหรับสูตรแบบนี้เนาะมันจะทำให้เราแสบหน้าได้นะคะเพราะว่ามันแรงเกินไปค่ะในส่วนตัวนะคะ ก็เลยจะมาพามาทำสูตรที่มันอ่อนๆที่ว่ามันไม่ไม่แรงขนาดนั้นนะคะจะทำให้เราไม่แสบไม่ ปวดแสบปวดร้อนผิวเนาะ ให้เรานำกระเทียมไปปอกนะคะไปปอกเปลือกออกแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ส่วนตัวเอาไปปอกไปทำความสะอาดแล้วนะคะกระเทียมแกะแกะ แกะเปลือกเขาออกแบบนี้นะคะแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดเขาเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้น ให้เรา นำกระเทียมมาขูดนะคะใครจะขูดหรือจะบดหรือจะตำก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ นี่นะคะกระเทียมที่เราขูดออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นให้เรามากรองเอาแต่น้ำเขานะคะ เอาลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็มากรองเอาแต่น้ำโอ๊ยหกหมดละนี่เลยนะคะ เราก็มากรองแบบนี้นะคะกรองเอาแต่น้ำมันเข้าแบบนี้เลยนะคะ ขอเวลากรองนะคะ นี่นะคะ น้ำกระเทียมที่เรากรองออกมาแล้วตะกี้นะคะ เราก็จะมาผสมกันเลยนะคะ เราจะใช้น้ำกระเทียมอยู่ที่ประมาณครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ หมดพอดีค่ะได้ไม่ไม่เต็มช้อนเท่าไหร่นะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะทำมากทำน้อยเนาะเราสามารถเพิ่มอัตราส่วนลดอัตราส่วนได้ตามเราต้องการเลยนะคะ จากนั้นเราจะใช้ น้ำมันถั่วอัลมอนด์นะคะน้ำมันถั่วอัลมอนด์เราก็จะใช้ประมาณครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ นี่เนาะประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ นี่นะคะครึ่งช้อนชาในส่วนของน้ำมันอัลมอนด์เนาะ ตัวต่อไปคือน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเขาจะช่วยต่อต้านแบคทีเรียช่วยสมานแผลนะคะในส่วนของคนที่เป็นสิวเนาะเขาจะช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะในส่วนของน้ำผึ้งเนาะ น้ำผึ้งเราจะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยค่ะออกมาซะเยอะเลยนะคะหนึ่งช้อนชานะคะน้ำผึ้ง ตัวต่อไปคือ เกสลีนนะคะเกสลีนถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะในส่วนของเกสลีนเนาะถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ส่วนตัวมีก็จะใส่ไปครึ่งช้อนชาค่ะก็จะช่วยบำรุงผิวให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สามสี่หยดเนาะ ส่วนผสมตัวต่อไปคือ เจลนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยบำรุงผิวพรรณจะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะ เราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะในส่วนของเจล หนึ่งช้อนชา ใช้ไปก่อนสองช้อนชาเนาะส่วนของเจล หลังจากนั้นเรามาคนค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ เขาเหลวเกินไปค่ะสามารถเติมเจลได้อีกนะคะ เขาเหลวนะคะอยากได้ครีมที่เข้มข้นเนาะ จะขอเติมเจลลงไปอีกสักช้อนนะคะ นี่นะคะ ขอเติมเจลลงไปอีกหนึ่งช้อนชา นี่เลยค่ะหลังจากนั้นเราก็มาคนค่ะ นี่เลยนะคะเขาก็จะออกมาประมาณนี้ถ้าอยากได้ข้นมากกว่านี้เราก็สามารถเติมเจลลงไปได้อีกนะคะ หลังจากนั้นให้เราเตรียมกระปุกมาไว้ใส่นะคะ ครีมสูตรนี้เก็บได้ สิบถึงสิบห้า วันนะคะหรืออาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์นะคะในในครีมสูตรนี้นะคะ แนะนำให้เก็บเข้าตู้เย็นนะคะอย่าเก็บไว้ข้างนอกนะคะเดี๋ยวเขาจะเสียนะคะ วิธีการใช้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอน แต่ว่าตอนเช้าก็คงจะมีกลิ่นเนาะใช้ไม่ได้ก็นั่นนะคะ ก็ขอแนะนำให้ใช้ก่อนนอนนะคะ ในส่วนคนที่เป็นสิวเนาะ ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะเนื้อเขาเป็นแบบเนื้อเจลแล้วก็เนื้อเขาจะใสนะคะ ออกเป็นใสๆขาวๆนะคะ ในส่วนของครีมสูตรนี้เนาะครีมกระเทียมรักษาสิวนะ ใครที่เป็นสิวนะคะ วิธีใช้เราเป็นสิวตรงไหนให้เราทาไปเลยนะคะ ทาไปเลยค่ะ เป็นสิวตรงไหนก็ให้ทาทาทาไปเลยนะคะ ทางที่ดีใช้ตอนกลางคืนเพราะว่า มีกลิ่นเนาะกระเทียมก็จะมีมีกลิ่นเหมือนหอมแดงเนาะเราก็จะเออค่อนข้างจะกลิ่นเขาจะรบกวนเนาะถ้าทากลางวันมันก็คงจะไม่สะดวกเนาะให้เพื่อนๆทากลางคืนนะคะ แนะนำทากลางคืนก่อนนอนล้างหน้าทำความสะอาดแล้วเราก็ทาเลยนะคะ ตรงไหนส่วนตรงไหนที่ของเราเป็นสิวแล้วเราก็ทาไปเลยนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ไม่ค่อยแรงจะไม่ทำให้เราแสบหน้านะคะ แต่ถ้าสูตรแบบบางสูตรเขาจะใช้แบบกระเทียมบดๆแล้วก็เอามาตำมาทาทาแบบนี้เลยแบบนั้นมันมันจะแรงกว่านะคะค่อนข้างจะกัดผิวเกินไปของเรา สูตรนี้จะพาทำสูตรซอฟๆสูตรที่ว่าไม่ไม่แรงเกินไปนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครที่เป็นสิวนะคะ เป็นตรงไหนทามันไปตรงนั้นเลยนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์เพื่อนๆดูอีกนะคะ